สวัสดีครับ พวกผมทีม install 50 นะครับ วันนี้พวกผมขอนำเสนอจรวด SW-PY มีสมาชิกดังนี้ครับ 1. สวัสดีครับ ผมนายพงศธรจันทคาต
สวัสดีครับ ผมนายชานนท์ชาลิตครับ
สวัสดีครับ ผมนายวสุพงศ์ครับ
สวัสดีครับผมนายคมชาญอุตมะนะครับ
หลักการและเหตุผลในการออกแบบจรวด ให้จรวดเป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อให้สามารถลดแรงต่างทางอากาศได้ เป้าหมายในการสำรวจ ใช้ในการสำรวจดวงจันทร์ เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ ครับ
แผนการสำรวจ สำรวจว่ายานที่เราสร้างสามารถไปถึงดวงจันทร์และสามารถกลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัย รายละเอียดส่วนประกอบของจรวด มีหัวจรวด มีร่มชูชีพ ไอพ่น มีไอพ่นทั้งหมด 6 ชิ้น มีถังเชื้อเพลิง แล้วก็มีขาตั้งครับ
การปฏิบัติภารกิจไปยังดวงจันทร์นะครับ ใช้แรงเหวี่ยงจากโลกนำยานไปสำรวจดวงจันทร์และใช้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์กลับมายังโลกนะครับ
ความผิดพลาดก่อนหน้านะครับ คือความเร็วในการลงจอดดวงจันทร์มีมากเกินไปครับทำให้ทรงตัวไม่อยู่ครับ และคำนวณระยะทางพลาดครับผมสวัสดีครับ พวกผมทีม install 50 นะครับ วันนี้พวกผมขอนำ
ผมนายเสริฐวงศ์จะทำการรายงานวิธีการไปดวงจันทร์ โดยเริ่มต้นเราทำการนำยานขึ้น เพื่อเข้าสู่วงโคจรเคอร์บินของโลก เชิญดูตามคลิปไปเลยครับ
ผมนายชนนท์ชาลิตครับ จะมาต่อเมื่อกี้ครับว่า จากการที่เราหมุนรอบเคอร์บินแล้ว เราทำการ slingshot ไปที่ดวงจันทร์กันนะครับเชิญดูตามคลิปได้เลยนะครับ
ผมนายคมชาญอุตมะนะครับ จากการที่เรา slingshot มาที่ดวงจันทร์เราจะทำการลงจอดโดยการที่เราจะหันท้ายของจรวดโดยและลงจอดดวงจันทร์ ใช้ความเร็วประมาณ 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ
นั้นเราจะปล่อยจรวด เข้าสู่โลกโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของ ดวงจันทร์ มาโลกนะครับ และปล่อยพาราชูทในชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมครับ หากวิดีโอผิดพลาดประการใดหรือเนื้อหาไม่ครบถ้วน ก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ